วันนี้เนี่ย special มากๆเนาะก็คือเป็น bizfit Knowledge นะคะ ครั้งที่ 100 จริงวันนี้ก็แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่อแพทย์จีนชยานิชชาญพรนิพัฒกิจนะคะ ก็จบการศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติแล้วก็มหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็ เคยเปิดคลินิกนะคะ เกี่ยวกับการเพิ่มความสูง แล้วก็เคยเป็นอาจารย์พิเศษนะคะ สอนฝังเข็มตอนนี้ก็คือทำโปรแกรมลดน้ำหนักนะคะ ที่ชื่อว่า bizfit แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ที่ดูแลคนลดน้ำหนักด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมามีความรู้นะคะ เกี่ยวกับความหวานหรือว่าน้ำตาลกันเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยทราบไหมคะว่าถ้าเราเนี่ย ลดน้ำตาลหรือว่าลดความหวานได้เนี่ยเชื่อไหมการลดน้ำหนักของเราเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จเนี่ยไปถึง 50% แล้วนะ ทีนี้วันนี้ค่ะ เรามาดูดีกว่าว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยทำได้ง่ายๆแค่เราลดหวานเนาะถามว่าทำไมวันนี้ หมอแอนเนี่ยถึงเน้นหรือว่าถึงอยากจะมาคุยเกี่ยวกับความหวาน เพราะว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการติดหวานหรือว่าทานหวานโดยที่เราเนี่ยคือไม่รู้ตัวเลย วันนี้นะคะก็คือ พบว่าคนไทยเนี่ย บริโภคน้ำตาลเนี่ยมากถึงวันละ 20 ช้อนชา เยอะมากเลยนะคะ จริงๆเนี่ยเราเนี่ยควรทานแค่1วันเนี่ยไม่ควรเกิน6ช้อนชาเนาะ เดี๋ยวเราจำไว้นะคะว่าเราเนี่ยควรทาน1วันเนี่ยคือไม่ควรเกิน6ช้อนชานะคะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยบริโภคน้ำตาลมากถึงวันละ20ช้อนชาเลยมากกว่าปริมาณที่ควรแนะนำใน1วันเนี่ยถึง3เท่า ดังนั้นนะคะไม่แปลกใจเลยที่เราเนี่ยจะเจอผู้ป่วยเบาหวานหรือว่าเจอผู้ป่วยหรืออาจจะยังไม่ได้ป่วยแต่ว่าเริ่มเข้าสู่ภาวะอ้วนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งข้อมูลนี้เราได้จากกรมอนามัยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขเนาะทีนี้เนาะก็อย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะ วันที่เป็นเบาหวานโลก เราเคยทราบไหมคะว่าเบาหวานเนี่ยมีวันเบาหวานโลกด้วยนะ วันเบาหวานโลกเนี่ยตรงกับวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี ทีนี้เนาะอย่างเมื่อกี้นะคะได้บอกไว้แล้วว่าคนไทยเนี่ยบริโภคน้ำตาลเนี่ย3เท่าของ ค่าน้ำตาลที่เราควรได้รับปกติใน1วัน ถ้าเราเนี่ยเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุเกิน60ปีขึ้นไปเนี่ยปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมต่อ1วันเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ไม่ควรเกิน16กรัมหรือ4ช้อนชาแต่ถ้าอย่างเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นเป็นหญิงชายหรือวัยทำงานเนี่ยเราไม่ควรทานน้ำตาลเกิน24กรัมหรือว่า6ช้อนชานะคะอันนี้เราจำไว้เนาะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นความรู้ที่ดีที่สามารถนำมาติดตัวเราได้แล้วเราก็สามารถสอนกับ คนที่มาเข้าโปรแกรมได้ด้วยทีนี้เนาะเราแบ่งน้ำตาลนะคะออกเป็น2กลุ่มน้ำตาลเนี่ยคือคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งที่เป็นแหล่งพลังงานของร่างกายโดยแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเป็นน้ำตาลที่มีอยู่ตามธรรมชาติเช่นฟรุกโตสในผักผลไม้แลคโตสในนมหรืออันที่2กลุ่มที่2นะคะก็คือน้ำตาลที่ เพิ่มเติมเข้ามาในอาหารธรรมชาติ อย่างเช่นน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำผึ้งเนาะ อย่างเช่นเวลาเรารับทานอาหารอย่างเงี้ย เราก็จะมีการเติมน้ำตาลทรายลงไป ดื่มเครื่องดื่มก็จะมีการเติมน้ำผึ้งลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมา checklist ตัวเองนิดนึงนะคะว่าเราติดหวานหรือเปล่า คำว่าติดหวานของหมอแอนหมายถึงติดกินของหวานนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคนหวาน วันนี้เนาะหลายคนเนี่ยเป็นคนหวานอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้นะหมอแอนจะอยากให้ทุกคนนะคะมา checklist ตัวเองนิดนึงว่าชีวิตเราเนี่ยติดหวานหรือว่าติดขนมหวานหรือว่าติดน้ำหวานหรือว่าติดความหวานมากเกินไปไหม เราลองดูกันนะคะ ข้อแรกเลย รู้สึกอยากกินขนมหวานที่ตัวเองชอบเรื่อยๆ คือต่อให้อิ่ม แล้วอะค่ะ เราก็ยังอยากกินขนมหวานที่ตัวเองชอบเรื่อยๆเนาะ เมื่อก่อนก่อนที่หมอแอนนะคะจะเข้าโปรแกรม bizfit เนี่ย หมอแอนก็ลดจากโปรแกรม bizfit ไปประมาณ 16 กิโลนะคะ ก่อนหน้าที่หมอแอนจะเข้าโปรแกรม bizfit เนี่ยหมอแอนเป็นคนที่ชอบทานขนม เป็นคนชอบกินของทอด กับเป็นคนที่ชอบทานขนมมาก ตั้งแต่จบโปรแกรม bizfit เนี่ยเป็นคนที่งดของทอดไปได้เนี่ยประมาณเกือบ 100% เนาะ คือเป็นคนชอบกินแบบลูกชิ้นทอด เกี๊ยวทอด เต้าหู้ทอด อะไรทอดๆอ่ะชอบหมดเลย แบบยังจำได้เลยสมัยเด็กๆอะค่ะ ไปหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยจะซื้อลูกชิ้นทอดกินอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหชอบมาก ไม่รู้ว่าใครเคยเป็นเหมือนกันไหมคะ กด111มาหน่อยนะคะ เป็นคนชอบกินแบบไส้กรอกทอด อะไรที่ทอดเนี่ยชอบหมดเลยค่ะ แต่ว่าพอเราจบโปรแกรม bizfit นะ หมอแอนเลิกของทอดได้อย่างแบบ สัก 95% เลยนะ แล้วก็เป็นคนชอบกินขนมหวานมาก โดยเฉพาะป๊อปคอร์น <laughs> อันนี้แอบมองเนาะ แล้วก็ตั้งแต่เข้าโปรแกรมนะคะ เราก็เลี่ยงแล้วก็งดการทานป๊อปคอร์นเนี่ยได้เยอะมากๆ วันนี้ค่ะ ถ้าเราติดหวานเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าอยากกินขนมหวานที่ตัวเองชอบเรื่อยๆเนาะ หรือถ้าเราอ่ะไม่ได้กินขนมหวานหรือว่าขาดอาหารที่หวานๆเนี่ย เราจะรู้สึกเพลีย หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี เพราะว่าเราไม่ได้กินขนมเนาะ หรือใครมีอาการหิวบ่อย จริงๆหิวบ่อยเนี่ยเป็นหนึ่งอย่างที่เข้าสู่ภาวะของการติดหวานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครหิวบ่อยโดยที่บางทีเนี่ยคำว่าหิวบ่อยเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องคิดเนาะว่า เอ๊ะเราหิวหรืออยาก แต่ถ้าเกิดเราหิวบ่อยผิดปกติเนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะว่าเราเนี่ยติดหวานเนาะ แล้วก็ ถ้าเราเนี่ยคิดถึงอาหารอยู่เรื่อยๆแม้ว่าเพิ่งทานอาหารเสร็จก็ตามมีความเป็นไปได้นะคะว่าเราเนี่ยมีอาการติดหวานเช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องทานอาหารหวานต่อจากอาหารคาวเป็นประจำใครเป็นบ้างคะ อันนี้เมื่อก่อนหมอแอนก็เป็นนะคะ คิดแล้ววันนี้กินข้าวเสร็จกินอะไรต่อดีกินปลากิมไข่เต่าไหมโอ้รู้รุ่นเลยใช่ไหมคะเอาไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใหม่ กินอาหารกินของคาวเสร็จเราต้องกินโทส เราต้องไปกินอะไรคะ กินน้ำแข็งใสกินบิงซูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะกินขนมอะไรดีหรือต้องมีของหวานติดตู้เย็นตลอดเลยใครเป็นบ้างเมื่อก่อนนะคะหมอแอนเป็นคนนึงที่มีของหวานติดตู้เย็นตลอดตอนนี้ก็มีนะคะแต่น้อยลงมาก เมื่อก่อนคือแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าเป็นตู้เย็นเคลื่อนที่เลยค่ะ แบบไปไหนมาไหนเนี่ยใครไม่มีขนมกินนะคะ จะมาขอหมอแอนเลยค่ะว่ามีอะไรติดตัวบ้างขอกินหน่อย ทุกคนจะรู้มากเลย แต่ว่าตั้งแต่จบโปรแกรม bizfit เนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีขนมติดตัวแล้วค่ะ แต่ว่าติดตู้เย็นเนี่ยยังมีบ้างเพราะว่าจะเอาไว้ให้ลูกที่บ้านทานเนาะหรือว่ามีเอาติดไว้เวลาแบบว่ามี คนมาที่บ้านหรือมีอะไรจะได้เลี้ยงแขกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีของหวานติดตู้เย็นตลอดขาดไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มมีอาการติดหวานแล้วเช่นเดียวกัน หรือเราชอบทานผลไม้รสหวานอย่างเช่นมะละกอทุเรียนสับปะรดหรือชอบทานผลไม้แห้งผลไม้ดองหรือผลไม้แช่อิ่มเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนี้เลยใครเป็นบ้างเติมน้ำตาลในอาหารทุกเมนู ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวก็ต้องเติมน้ำตาล อันนี้ก็อาจจะไม่แปลกเนาะเพราะว่าพี่แอนเคยเห็น แต่ว่าบางทีเนี่ยเราทำพริกน้ำปลาเนี่ยเราก็ต้องเติมน้ำตาลลงไปด้วยนะอย่างเงี้ยแสดงว่าเราเนี่ยเริ่มติดความหวานแล้วหรือในมื้ออาหารมักจะต้องเลือกเครื่องดื่มที่ไม่ใช่น้ำเปล่า อันเนี้ยติดหวานแน่นอนค่ะ คือกินน้ำเปล่าไม่ได้เลย ต้องกินไม่ว่าจะเป็น น้ำอัดลม0แคลหรือชาเย็นนมเย็นชามะนาวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราคิดว่า ใช่เกิน5ข้อแสดงว่าเรากำลังติดหวาน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่า ใครบ้างคะ เกิน5ข้อบ้าง ก็ส่ง555มาให้หน่อยดีกว่านะคะ จะได้รู้ว่าวันนี้เราเนี่ย ตอบว่าใช่เนี่ยเกิน5ข้อแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือหมอแอนเชื่อว่าหลายคนเนาะมีอาการติดหวานแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญวันนี้อยากจะมาชวนทุกคนนะคะ งด ละ เลิกความหวาน ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้ดีขึ้นด้วย แล้วทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นด้วย แล้วเชื่อไหมคะ ถ้าเราลดหวานน้อยลงเนี่ย ผิวเราเนี่ยจะดีขึ้นด้วย และเราก็จะสวยขึ้นด้วย ทีนี้เนาะก็มีคำแนะนำมาค่ะ กินอย่างไรให้ติดหวานน้อยลงบ้าง ข้อมูลนี้ก็มาจากสสสนะคะสำนักโภชนาการกรมอนามัยเนาะก็เป็นแหล่งที่มาของข้อมูลนี้นะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะกินอย่างไรให้เราเนี่ยติดหวานน้อยลงได้บ้าง ข้อแรกเลยเริ่มจากปรับพฤติกรรมหวานน้อยลง เราสั่งได้วันนี้คือพี่แอนนะคะหรือหมอแอนเนี่ย ไม่แนะนำว่าให้หักดิบนะคะ การหักดิบเนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ ตะบะแตก สุดท้ายเราจะทำไม่ได้ แล้วเราก็จะงดละเลิกความหวานไม่ได้ แล้วที่สำคัญบางคนเนี่ยพอหักดิบปุ๊บอาจจะรู้สึกเครียด หงุดหงิด ใจสั่นเหงื่อออก ดังนั้นนะคะเริ่มจากเราค่อยๆปรับพฤติกรรมให้เราเนี่ยว่าค่อยๆหวานน้อยลง เราลดความหวานอย่างค่อยเป็นค่อยไปได้ ปรับระดับทุกๆ1อาทิตย์เราก็จะเริ่มชินกับการไม่กินหวาน จริงๆถ้าเกิดว่าเราเข้าโปรแกรม bizfit ด้วย แล้วเราเข้าหรือว่า นอกจากโปรแกรม bizfit นะคะหมอแอนอยากบอกนิดนึงเนาะเรามีโปรแกรม Low Sugar ด้วยเพราะว่าวันนี้ มีหลายคนน่ะที่อาจจะไม่ได้อยากลดน้ำหนักแต่ว่าอยากจะมาปรับการทานหวานให้ตัวเองเนี่ยทานหวานน้อยลงก็จะมีโปรแกรมนะคะ Low Sugar ให้ด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้เข้าโปรแกรม bizfit หรือว่าเข้าโปรแกรม Low Sugar เราอาจจะค่อยๆปรับทุกๆ 2-3 วันก็ได้นะคะเพราะว่าเรามีวิตามินเกลือแร่สารอาหารที่ครบที่ช่วยทำให้เราเนี่ยลดละเลิกความหวานได้ดีขึ้นทีนี้เนาะเราค่อยๆปรับระดับจาก 100% ก็อาจจะลดมาเหลือ 50 ลดลงมาเหลือ 25 ลดลงมาเหลือสัก 0 แต่จริงวันนี้ค่ะแต่ละคนเนี่ยการลดระดับของการปรับความหวานให้น้อยลงเนี่ย โค้ชหรือว่าเทรนเนอร์ที่ดูแลท่านอยู่เนี่ยจะคอยแนะนำให้กับท่านได้นะคะว่าเราควรจะปรับยังไงบ้างบางคนอาจจะปรับได้เลยจาก 100 ลงมาที่ 25 ก็มีความเป็นไปได้หรือบางคนอาจจะปรับจาก 100 ลงมา 50 หรือบางคนอาจจะปรับจาก 100 ลงมาที่ 75 นะคะซึ่งตรงเนี้ยเราค่อยๆปรับพฤติกรรมหวานน้อยเนี่ยเราอะลดละเลิกลงมาได้แล้วเราก็จะค่อยๆชินกับการที่เราทานหวานน้อยลงเนาะ ส่วนอันที่2นะคะที่ดีมากๆเลย ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวาน อย่างให้ดูนะคะสมมุติตอนนี้ใครติดหวานเนาะก็อยากจะบอกเลยค่ะว่าโปรแกรม bizfit นะคะช่วยให้เราเนี่ยดื่มน้ำอัดลมหรือว่าดื่มน้ำหวานเนี่ยได้น้อยลงนะสมมุติปกติเนี่ยเราต้องมีโควต้าดื่มน้ำหวานเนี่ยทุกวันเลยหรือว่าดื่มน้ำอัดลมเนี่ยทุกวันเลยวันละ1กระป๋องขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสัปดาห์ละ1กระป๋องได้ไหมซึ่งตรงนี้ค่ะโค้ชจะค่อยๆดูแลให้นะคะจะค่อยๆปรับระดับให้ว่าเราควรจะเปลี่ยนจากน้ำหวานหรือว่าน้ำอัดลมเนี่ยมาเป็นน้ำเปล่ายังไงบ้างและที่สำคัญอันนี้ ตั้งราคาน้ำหวานให้สูงกว่าน้ำเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าบางคนเนี่ยถ้ารู้สึกว่าต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อน้ำหวานกินหรือว่าน้ำอัดลมกินเยอะๆเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายเงินแต่วันเนี้ยถ้าเรากินน้ำเปล่าเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ต้องจ่ายเงินเยอะมากเราก็คือกินน้ำเปล่าได้จากที่บ้านเรานี่แหละเราไม่ต้องไปซื้อโดยเฉพาะถ้าเกิดใครมีเครื่องกรองน้ำใช่ไหมเราก็สามารถอย่างหมอแอนเนาะก็จะแบบเนี้ยค่ะนี่อันนี้เห็นไหมอันนี้คือให้ดูจากหลักฐานมี2แก้วติดตัวตลอดเลยน้ำเปล่านะคะก็จะกินน้ำเปล่าตลอดแล้วก็จะไม่ได้กินแบบทีละเยอะๆจะค่อยๆจิบระหว่างวันเนาะเพราะว่าวันนี้ทราบไหมคะถ้าเราเนี่ยได้รับประทานได้ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลดอาการหิวบ่อยได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นด้วยแล้วอันนี้สำคัญมากนะคะจัดเครื่องดื่มในตู้เย็นให้มีแต่น้ำเปล่า เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมใครที่เปิดตู้เย็นมาแล้วมีขนมหวานหรือว่ามีน้ำหวานในตู้เย็นเยอะวันนี้นะคะเราลองเปลี่ยนจากน้ำหวานน้ำอัดลมนะคะหรือว่าน้ำผลไม้ที่เป็นแบบกระป๋องหรือว่าเป็นขวดอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนมาเป็นน้ำเปล่าแทนดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเปิดตู้เย็นมาเนาะเราก็จะเห็นแล้วเฮ้ยเราดื่มน้ำเปล่าดีกว่าเนาะเพราะวันนี้นะทั้งหมอแอนแล้วก็โค้ชอะค่ะก็บอกเลยค่ะว่าดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดเนี่ยค่ะก็มี2อันเลยค่ะปกติเนี่ยพูดจบก็ดื่มอันนี้ก็ดื่มไปหมดไป1แก้วแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้สำคัญมากเช่นเดียวกันเลือกอาหารที่มีน้ำตาลน้อยค่ะวันนี้เวลาที่เราเข้าโปรแกรมเนาะก็จะมีโค้ชนะคะคอยแนะนำอยู่แล้วว่าอาหารแบบไหนที่เหมาะกับเราวันนี้เนาะเราจะได้ยินโค้ชหลายๆคนนะคะบอกว่าอะไรคะ ก่อนที่เข้าโปรแกรมโค้ชก็จะส่งเมนูอาหารหรือว่าเมนู สิ่งที่เรากินประจำเนี่ยเพื่อที่เราเนี่ยจะค่อยๆปรับพฤติกรรมได้และเราก็จะได้ยินโค้ชที่บอกว่าอย่าลืมบอกเมนูอาหารหรือว่าถ่ายรูปเมนูอาหารเนี่ยส่งมาให้โค้ชบ้างนะโค้ชจะได้ดูว่าตอนกลางวันเนี่ยหรือว่าตอนเช้าเนี่ยกินอะไรบ้างหรือระหว่างวันเนี่ยเรากินอะไรบ้างเนาะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้ดีขึ้นนะคะก็คือการที่เราเนี่ยส่งเมนูอาหารให้โค้ชหรือว่าให้หมอแอนนี่แหละจะทำให้เราเนี่ยค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปบางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าอาหารบางชนิดเนี่ยมีน้ำตาลแฝงอยู่เยอะวันนี้เนี่ย จากการกินข้าวขาวนะคะเราก็มากินข้าวกล้อง จากการกินขนมปังทั่วๆไปหรือว่าขนมปังที่เป็นแบบนมสดเราก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นขนมปังโฮลวีตเนาะแล้วก็เน้นกิน ธัญพืชหรือว่าถั่วเมล็ดแห้งนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าโปรแกรมอยู่นะคะหมอแอนไม่แนะนำให้กินธัญพืชหรือว่าถั่วเมล็ดแห้งแต่อันนี้เป็นความรู้สำหรับคนที่เข้าโปรแกรมด้วยแล้วก็คนที่จบโปรแกรมแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเลือกน้ำอัดลมชาสูตรที่ไม่มีน้ำตาลอันนี้สำหรับคนที่จบโปรแกรมแล้วนะคะคนที่ยังไม่จบโปรแกรมเนี่ยแนะนำว่าน้ำอัดลมเราก็เลี่ยงก่อน ชาถ้าเป็นไปได้ยังไม่อยากให้ดื่มนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีคาเฟอีนที่ทำให้เราเนี่ยท้องผูกได้แล้วก็ที่สำคัญเนาะถ้าจบโปรแกรมแล้วนะคะระหว่างกินนมที่มันเป็นรสชาติหลายๆอย่างเนี่ยเราเลือกเป็นนมจืดหรือว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาติแต่ถ้าอยู่ในโปรแกรมเนาะเลี่ยงก่อนนะคะ ส่วนถ้าเกิดจบโปรแกรมแล้วเราอยากกินผลไม้สดเราก็ควรเลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยอย่างเช่นอะไรคะแอปเปิลเขียวหรือว่าสตรอเบอรี่เนาะแล้วก็ที่สำคัญอันนี้เราขาดไม่ได้เลยการฝึกอ่านฉลากดูข้อมูลน้ำตาลวันนี้เนาะการอ่านฉลากเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับเราโดยเฉพาะเวลาที่เราเนี่ยลดน้ำหนักนะคะเพราะบางทีเนี่ยเราอะค่ะดูแต่พลังงานหรือว่าดูแต่แคลอรี่โดยที่เราไม่ได้ดูเลยว่าในอาหารเนี้ยในฉลากเนี้ยมีน้ำตาลเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้นนะคะเราควรจะฝึกอ่านฉลากเพื่อดูข้อมูลของน้ำตาลด้วย ดังนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะ อย่างเดิมนะคะ หมอแอนก็เลยอยากจะบอกว่าน้ำตาลรวมต่อวันเราไม่ควรกินเกินกี่ช้อนชาคะ 6 ช้อนชา ในผู้ใหญ่วัยรุ่นนะคะ ไม่ควรเกิน 6 ช้อนชา ในเด็กและผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ไม่ควรเกิน 4 ช้อนชาค่ะ วันนี้เนาะนอกจากอ่านฉลากอาหารแล้วเนี่ย เราจะเจอคำว่า no sugar added ทีเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าอาหารหรือขนมเนี่ยที่มีคำว่า no sugar added เนี่ยไม่มีน้ำตาล จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วคือไม่ได้หมายความว่าไม่มีน้ำตาล เพียงแต่ว่าไม่มีการเติมน้ำตาลเพิ่มเข้าไป จะมีน้ำตาลจากธรรมชาติที่มากับวัตถุดิบเท่านั้น เช่น น้ำผึ้ง หรือผลไม้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรากินแล้วเนี่ยพอไม่มีน้ำตาลที่เติมเข้าไปเนี่ย จะทำให้ไม่มีการกระตุ้นให้เราติดหวานอันนี้เป็นสำคัญเนาะเราก็คือมีความรู้ไว้เราจะได้เลือกให้ถูกต้องว่าเราจะเลือกเวลาที่เราเลือกฉลากอาหารเนี่ยเราจะเลือกยังไง ส่วน sugar free นะคะ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีน้ำตาลนะ แต่หมายถึงว่ามีน้ำตาลแต่ว่ามีปริมาณที่น้อยกว่า 0.5 ต่อ 1 หน่วยบริโภค และที่สำคัญนะคะยังมีความหวานอยู่จากสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาล เช่นสตีเวียหรือว่าแอสปาร์แตมเนาะ พลังงานต่ำไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด แต่ยังทำให้ร่างกายเราเนี่ยติดหวานอยู่ ถ้า no sugar added เนี่ยจะไม่ได้ทำให้ร่างกายเราติดหวานเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น sugar free อะค่ะ ยังมีพลังงาน แต่ว่าเป็นพลังงานต่ำ แล้วก็ยังทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถติดหวานได้นะคะ low sugar เนี่ยหมายถึงการลดน้ำตาลลงน้อยกว่าสูตรปกตินะคะ อย่างน้อยเนี่ย 25% อันนี้หมอแอนอยากให้เรารู้ไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกอ่านฉลาก แล้วก็มีความรู้ แล้วก็เลือกซื้ออาหารดูแลตัวเองเนี่ยทั้งในคอร์สแล้วก็จบโปรแกรมเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเหลืออันนึงที่อยากจะมาแถม เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือหลายคนเนี่ย จะชอบบอกว่าอะไรคะ ขอกินเครื่องดื่มที่เป็นสูตร zero ไม่มีความหวานไม่ใส่น้ำตาล หรือว่าน้ำตาล 0% น่ะได้ไหม ทีนี้เนี่ยอยากจะมาฝากไว้ดีกว่าว่าถามว่าถ้าเราเข้าคอร์ส ถ้าเราเข้าคอร์สและเราเนี่ยอยากดื่ม เครื่องดื่มที่เป็นสูตร zero หรือน้ำตาล 0% เนี่ยเราดื่มได้ไหม หมอแอนแนะนำว่าเราไม่ควรดื่มนะคะ เพราะวันนี้เนาะถ้าเราดูจากสไลด์นี้เราจะเห็นเลยว่า0แคลอรี่เนี่ย มันไม่มีอยู่จริง เพียงแต่ว่าจะมีพลังงานต่ำกว่า 4 แคลอรี่ แต่ว่าจะมีการโฆษณาว่ามันเป็น0แคลได้ตามกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีแคลอรี่ แต่ว่าอาจจะน้อยกว่า 4 แคล อาจจะ 2 แคล 3 แคล หรือ 4 แคลเนาะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีแคลเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต่อให้เป็นสูตร zero น้ำตาล 0% ก็สามารถทำให้เราเนี่ยติดหวานง่ายขึ้นพอเราติดหวานง่ายขึ้นเป็นยังไงบ้างคะก็เสี่ยงทำให้เราเนี่ยน้ำหนักเพิ่มเพราะอะไรถ้าเรายังติดหวานอยู่เนี่ยบางทีเนาะวันนี้นะเรามีน้ำอัดลมสูตรซีโร่อยู่ในตู้เย็นแต่พรุ่งนี้ เผอิญ น้ำอัดลมสูตรซีโร่เนี่ยหมดแล้วไม่มีแล้วแต่ว่าเราติดหวานอยู่เราก็ต้องไปหาอย่างอื่นเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยเติมเต็มความหวานหรือว่าเราอยากความหวานเนี่ยดื่มแทนถูกไหมคะ สมองเราเนี่ยยังรู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้รับน้ำตาลเนี่ยเราจะรู้สึกกระวนกระวายดังนั้นเนี่ยต่อให้ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกินสูตรซีโร่หรือว่าน้ำตาล 0% เนี่ยยังทำให้เราเนี่ยติดหวานอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะสูตรน้ำตาล 0% เนี่ย ใช้น้ำตาลเทียมให้รสหวานดังนั้นเนี่ยน้ำตาลเทียมทำให้รู้สึกว่าไม่ได้รับน้ำตาลแต่ยังเสี่ยงทำให้ติดหวานได้เหมือนเดิมบางทีเนาะเป็นไหมคะดื่มน้ำอัดลมที่เป็นน้ำตาล 0% หรือว่าซีโร่เนี่ยดื่มจบเรายังรู้สึกว่าอะไรคะยังอยากกินหวานๆอยู่อะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังไม่ได้ทำให้เราเนี่ยลดความอยากของการดื่มอาหาร ดื่มเครื่องดื่มหรือว่ากินอาหารที่มีความหวานได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังเป็นคนที่ติดหวานอยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะ น้ำอัดลมอ่ะที่เป็นสูตรซีโร่อ่ะก็ยังมีความซ่าอยู่ความซ่าเนี่ยก็มีโทษกับเราเช่นเดียวกันน้ำอัดลมยังมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กรดฟอสฟอริกนะคะทำให้เรารู้สึกจุกเสียดทำให้เราท้องอืดได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนหรือว่าหมอแอนนะคะก็ยังอยากบอกค่ะว่าเน้นดื่มน้ำเปล่า ที่สะอาด แล้วก็ให้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องจะถือว่าดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดื่มเป็นน้ำเย็นเนี่ยก็ถือว่าได้นะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วเราเนี่ยควรจะดื่มน้ำเป็นน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นหรือว่าน้ำอะไรดีแต่วันนี้นะคะน้ำอุณหภูมิห้องเลยค่ะดีที่สุดเลยแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะคะบอกลาการติดหวานโดยการค่อยๆปรับพฤติกรรมนะคะดังนั้นเนี่ย bizfit นะคะจะช่วยให้เราเนี่ยปรับพฤติกรรมได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ